คำว่า how ใน TOEIC นะคะ เรามาดูกันว่าคำว่า how ใน TOEIC ที่ออกตลอดเจอทุกครั้งมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ how about นะคะอันนี้เจอตลอดเลยมันเป็นคำถามที่เป็นการชวนนะคะ อย่างเช่น How about a cup of coffee before work นะคะเราไปกินกาแฟกันสักแก้วหนึ่งไหมก่อนไปทำงานนะ ต่อไปนะคะ how นะคะจะตามด้วย verb to be นะคะ อันนี้ก็มาบ่อยค่ะ แปลว่าเป็นอย่างไร อย่างเช่น how is how was นะคะ How was the meeting? การประชุมเป็นยังไง น้องๆ ก็สามารถตอบได้ว่า It's very informative มันมีข้อมูลเยอะมากเลย หรือว่าจะบอกว่ามันดี มันไม่ดีนะคะ หรือน้องสามารถบอกว่า I was sick ฉันป่วยเลยไม่ได้เข้าประชุมมาแกอย่างนี้ก็ได้ หรือที่เจออีกอย่างหนึงก็คือ how many นะคะ อันนี้แปลว่ามากเท่าไหร่นะคะ ตอบเป็นตัวเลขได้เลยค่ะ หรือพี่เคยเจอเขาบอกว่า How old is the factory? โรงงานนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ตอบ It's 50 years 50 ปี อ่ะเอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะขำๆนะคะ มี how about how is how was how many แล้วก็ how old.